สรุปว่ากรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตรได้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ จนถูกโจมตีว่าเป็นนักโทษเทวดานั้น บัดนี้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาตามกฎกระทรวงยุติธรรมว่าด้วยการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่นายสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นลงนามไว้ณวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุไว้ชัดเจนในข้อ เจ็ด วงเล็บ สาม ว่ากรณีพักรักษาตัวเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ให้ผบ.เรือนจำมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง จากนั้นรายงานให้รัฐมนตรีทราบ ปัญหามีอยู่ว่าตอนนี้ที่นักโทษชายทักษิณได้ใช้บริการชั้น สิบสี่ ต่อนั้นด้วยเหตุผลใดตามข้อ เจ็ด วงเล็บ สาม ที่ว่ามาหรือว่านักโทษชายทักษิณได้เปลี่ยนไปใช้สิทธิระเบียบราชทัณฑ์ล่าสุดว่าด้วยคุกนอกเรือนจำหรือรอย้ายไปคุมขังที่โรงพยาบาลพระรามเก้าที่บ้านหรือที่อื่นๆ ไม่มีการแถลงการจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์คนใหม่หมาดๆอย่างสหการเพชรนรินทร์ว่าอะไรเป็นอย่างไรมีแต่เสียงปกป้องนายใหญ่ของสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกที่ตอบคำถามนักข่าวเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคมกรณีกรรมาธิการตำรวจสภาจะไปตรวจชั้น สิบสี่ ว่าหากเขาไม่อนุญาตก็ไปไม่ได้เพราะเป็นเอกสิทธิ์ของผู้ป่วยหากถามว่าเป็นโรคอะไรเจ็บป่วยอะไรและเขาไม่อยากเปิดเผยหากเปิดเผยจะถูกฟ้องตายห่าก่อนหน้านั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเก่าสมศักดิ์อธิบายความเป็นมาตั้งแต่พรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ และกฎกระทรวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาถึงระเบียบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รับช่วงต่อยอดเรื่องการพัฒนาคุมขังนอกเรือนจำตามหลักสากลหลักสิทธิมนุษยชนได้อย่างค่อนข้างชัดเจนก่อนที่จะฟันธงตรงประเด็นว่าทักษิณเข้าเกณฑ์ที่จะใช้สิทธิ์คุกนอกเรือนจำเล็กเลียบด่วนเช็คข่าวจากแนวรบพรรคเพื่อไทยมาแล้วว่าการออกมาพูดสองรอบของสมศักดิ์เข้าตาโดนใจกรรมการบ้านชินวัตรเป็นยิ่งนักเป็นการออกมาพูดในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลาสมศักดิ์รู้ดีว่าโดยเนื้อแท้สังคมไม่ได้คัดค้านเนื้อหาระเบียบราชทัณฑ์เพราะมันจะตอบโจทย์นักโทษกว่าหมื่นคนที่จะได้ใช้บริการคุกนอกเรือนจำทักษิณก็เป็นเพียงหนึ่งในนั้นอดีตรัฐมนตรี สิบสาม สิบสี่ สมัยอย่างสมศักดิ์ยอมอ่านขาดว่าอีกไม่นานหรืออย่างช้าประมาณพฤษภาคมถึงมิถุนายนจะมีการปรับครม.อย่างแน่นอนและรอบนี้เขาน่าจะได้ทำงานใหญ่กว่ารองนายกอย่างน้อยควรจะได้ดูแลกระทรวงเกษตรอีกครั้งหรือหากให้เขาเลือกได้ก็จะขอเลือกเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโน่นไปเลยแม้จะยากเพราะภูมิใจไทยถือโควต้าอยู่อย่างไรก็ตามแม้จะออกตัวแรงและทำได้เข้าตากรรมการประชาชนชาวพรรคเพื่อไทยแต่ในอีกมุมก็ย่อมมีแรงต้านเป็นธรรมดาการออกโรงของสมศักดิ์เมื่อผสมกับคำประกาศของนายทักษิณวินหยัดชาติมนตรีที่ขู่ฟอดฟอดจะฟ้องทุกคนที่ละเมิดสิทธิทักษิณแบบว่าเมื่ออ่านที่ทนายวินหยัดประกาศแล้วเกือบจะทำให้คิดว่าแค่เอ่ยชื่อทักษิณกูก็อาจจะถูกฟ้องได้อันนี้แหละมันจะเป็นดาบอีกคมยิ่งทำให้คนหมั่นไส้และชิงชังในปรากฏการณ์ทักษิณที่ถูกมองว่าเป็นนักโทษเทวดาทั้งๆที่จะไม่มีปัญหาอะไรเลยหากทุกฝ่ายทุกคนพูดความจริงแต่ที่มันไม่พูดกันไม่ได้ใช่หรือไม่ว่าเพราะมีการโกงความยุติธรรมโกงความจริงกัน